เรื่องของวันต้นไม้ประจำปีของชาติครับ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม ลำปางได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ภายใต้โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้แม่ทะ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง นายชนาธิปเสมแย้ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเปิดงาน โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและเพิ่มพื้นที่สีเขียว เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ทั้งนี้เพื่อสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ตอบสนองนโยบายการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติและส่งเสริมกิจกรรมการปลูกป่าและบำรุงรักษาต้นไม้ปรับปรุงทัศนียภาพของสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนโดยได้ปลูกต้นไม้แปดชนิดจำนวน สามพัน ต้นอาทิต้นรวงผึ้งอินทนินขจาวตะแบกราชพฤกษ์เหลืองเชียงรายทองอุไรและต้นพยอมจากนั้นได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็น